หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ ถือกำเนิดในครอบครัวชาวนาในหมู่บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 เดือนยี่ ปีมะแม โยมบิดาชื่อนายคำด้วง โยมมารดาชื่อนางจัน แก่นแก้ว หลวงปู่มั่นเป็นพี่ชายคนโตของพี่น้องทั้งหมด 9 คน แต่ได้เสียชีวิตแต่เยาว์วัย เหลือเพียง 3 คนเท่านั้น หลวงปู่ท่านเป็นคนรูปร่างเล็ก ผิวขาวแดง เป็นคนฉลาดเฉลียวว่องไว แข็งแรง นิสัยตอนเป็นหนุ่ม ก็ซ่าไม่หยอกทีเดียว หลวงปู่บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 15 ปีที่สำนักใกล้บ้าน ด้วยความที่ท่านเป็นคนใฝ่ใจศึกษาธรรมะ และพระสูตรต่างๆได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังมีความประพฤติเรียบร้อย จึงเป็นที่รักใคร่ของครูบาอาจารย์เป็นอันมาก แต่เส้นทางการบวชเรียนของหลวงปู่ก็ไม่ได้ราบเรียบนัก เพลิดเพลินกับรสพระธรรมได้เพียง2 ปี ก็มีเหตุให้ต้องสึกออกไปช่วยทางบ้าน ด้วยความเป็นคนกตัญญู โยมพ่อว่าอย่างไร ท่านก็ว่าอย่างนั้น ตอนที่หลวงปู่เป็นหนุ่มนั้น หลังจากสึกออกมา นอกจากช่วยทางบ้านทำนาแล้ว ก็ค่อนข้างว่าง ความบันเทิงอย่างเดียวในสมัยนั้น ก็คืองานเทศกาลตามหมู่บ้านต่างๆ
หลังจากที่หลวงปู่มั่น ลาสิกขาเพศพรหมจรรย์ออกไปสู่เพศฆราวาสตามคำขอร้องของบิดา ท่านใช้เวลาว่างช่วงนั้นอย่างเต็มที่ งานบุญมีที่ไหนในละแวกนั้น หลวงปู่ไปหมด ขอให้มีสิ่งบันเทิง 5 ปีที่ท่านใช้ชีวิตโลดเต้นอยู่ในความเป็นหนุ่ม ทั้งห้าวและคะนอง เป็นการเที่ยวแบบสั่งลาครั้งสุดท้ายก็ว่าได้ เนื่องจากท่านได้ตั้งปณิธานไว้ว่าจะกลับไปบวชอีก แล้วจะไม่หวนกลับสู่เพศฆราวาส จะขอตายในผ้าเหลืองอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจ หลังจากได้เรียนรู้ชีวิตความเป็นคนดิบมาแล้วอย่างเต็มที่ มันก็แค่นั้น ไม่เห็นจะมีอะไรเป็นแก่นสาร ในวันหนึ่ง ท่านรอจังหวะพ่อและแม่อยู่กันพร้อมหน้า จึงเข้าไปกราบ แล้วพูดความในใจออกมา ให้พ่อและแม่ได้รับรู้ แทนที่ท่านทั้งสองจะตกใจ กลับรู้สึกตื่นเต้นยินดีปรีดา พร้อมยกมือขึ้นสาธุ พ่อแม่ รวมทั้งญาติพี่น้องได้จัดแจงเครื่องอัฐบริขารสำหรับบวชพระอย่างครบถ้วน ไม่มีบกพร่องประการใด จากนั้นก็พาหลวงปู่ไปบวชเป็นพระภิกษุที่วัดเลียบในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระอริยกวีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูศรีทาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านพระครูประจักษ์อุบลคุณเป็นพระอนุศาสนาจารย์ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2436 ท่านพระอุปัชฌาย์ให้ฉายาว่า ภูริทัตโต หลังจากได้เข้าสู่เพศบรรพชิต ครองศีล 227 ข้อ ท่านได้มาอยู่ที่สำนักวิปัสสนา กับพระอาจารย์เสา กันตสีโล ณ วัดเลียบ อุบลนั่นเอง คงเพราะปณิธานอันแน่วแน่นี่กระมัง จึงได้เกิดสุบินนิมิตขึ้น หลังจากบวชเป็นพระครองผ้าเหลืองได้ไม่นาน หลวงปู่เล่าว่าขณะที่นอนหลับ ท่านเกิดฝันหรือนิมิตไปว่าตัวของท่านเองยังเป็นสามเณรอยู่ และได้นั่งภาวนา พอจิตรวมเป็นอุปจาระ ก็ยังปรากฏว่าตัวเองเป็นสามเณรอยู่เหมือนเดิม จึงเกิดเฉลียวใจขึ้นมาว่า เอ๊ะ นี่เป็นอะไร พิจารณาได้ความว่า ท่านครองผ้าสังฆาติชั้นเดียวเป็นผ้าดาม จึงไปกราบเรียนต่อพระผู้ใหญ่ ท่านก็ยอมรับ จัดหาสังฆาติสองชั้นให้ แล้วเข้าโบสถ์ทำทันทีกรรมใหม่ ทีนี้นอนหลับฝันว่าได้เป็นพระโดยสมบูรณ์ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่บนบ่าข้างซ้ายมีดาบสะพายอยู่ เท้าทั้งสองข้างมีรองเท้าพระชนิดคีบ ทำด้วยหนังควายแห้ง พิจารณาได้ความว่า ดาบคือปัญญา รองเท้าคือสมาธิ มีสมาธิมั่นคง มีปัญญาแก้ปัญหาได้ พระลูกศิษย์ของหลวงปู่องค์หนึ่งเกิดสงสัย จึงถามท่านว่าแค่สังฆติชั้นเดียวนี่ห้ามมรรคผลด้วยหรือ หลวงปู่ท่านตอบทันทีโดยไม่ต้องคิดว่า เป็นวัตถุวิบัติ ขึ้นชื่อว่าวิบัติแล้วก็วิบัติวันยังค่ำ อย่างไรก็วิบัติ ท่านได้เล่าต่อไปว่า เมื่อเริ่มปฏิบัติวิปัสสนาใหม่อีกครั้ง ในสำนักปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์เสากันตสีโลที่วัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่ท่านบริกรรมภาวนาด้วยบทพุทโธ จิตใจมุ่งมั่นเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีแส่สายวอกแวกไปท่องเที่ยวที่ไหน แม้บางครั้งอาจจะควบคุมไม่ได้บ้าง แต่ท่านก็อาศัยความพยายาม ก็เป็นความสงบสุขได้พอประมาณ จะบังคับจิตไม่ให้คิดในระยะเริ่มแรกก็คงเป็นไปได้ยาก การเจริญภาวนาจึงค่อยเป็นค่อยไป ไม่ควรบังคับจิตจนกลายเป็นทุกข์ เป็นกังวลกับตัวเอง ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วค่อยๆดึง ค่อยๆต้อน เข้ามาให้อยู่ในวงแคบของการดูแลควบคุมของจิต จนกลายเป็นหนึ่งเดียว หลวงปู่ท่านได้เจริญภาวนามาเป็นลำดับ จนจิตเริ่มสงบ ไม่แส่สายเหมือนครั้งแรก ในคืนวันหนึ่งได้เกิดสุบินนิมิตขึ้นอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง ว่าท่านได้ออกท่องเที่ยวจากหมู่บ้านเข้าไปในป่าใหญ่ที่รกชัฏ เต็มไปด้วยขวากหนามที่แหลมคม จนแทบจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ แต่ท่านก็ได้ใช้ความพยายามหาทางผ่านไปจนได้อย่างปลอดภัย พอเดินพ้นจากป่าใหญ่ ก็เจอกับทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาล มองดูสุดลูกหูลูกตา ท่านจึงได้เดินไปบนแผ่นดินของทุ่งกว้าง ที่มีต้นไม้ขึ้นเป็นหย่อมๆ ท่านเดินมุ่งหน้าต่อไปไม่หยุด กลางแสงแดดอันเจิดจ้า ร้อนจนหัวแทบจะละลาย พอเดินไปถึงขอนไม้ขนาดใหญ่ ที่คนต่างจังหวัดทางภาคอีสาน เรียกกันว่าขอนต้นชาติ ซึ่งเป็นไม้ขนาดใหญ่พอควร แต่ไม่นิยมนำมาแปรรูปสร้างบ้าน เพราะเป็นไม้เนื้ออ่อน ต้นชาติต้นนี้ถูกโค่นล้มลงมาเป็นเวลานาน จนจมลงไปในดิน เปลือกและกระพี้ผุพังไปบ้างแล้ว หลวงปู่ท่านได้พิจารณาขอนต้นชาตินี้ เปรียบเทียบกับความเกิดของท่าน ที่เคยเป็นมา ที่ขอนชาติผุพังไปไม่เกิดขึ้นมาอีก เทียบกับการเกิดของท่าน ไม่มีที่สิ้นสุดในอัตภาพนี้แน่ ท่านยืนทอดสายตามองไปบนทุ่งกว้างอันเวิ้งว้าง กับความไม่มีที่สิ้นสุดแห่งวัฏฏะ วนกันอยู่อย่างนี้ของมวลสัตว์ ในขณะที่หลวงปู่กำลังพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของสัตว์โลกอยู่นั้น ได้มีม้าขาวตัวหนึ่ง รูปร่างปราดเปรียว ท่าทางกำลังคะนอง ปรากฏขึ้น พร้อมกับเดินเข้ามาที่ขอนชาติ ด้วยท่าทีคุ้นเคย ดูลักษณะอาการของม้าขาวตัวนี้แล้ว เหมือนต้องการจะให้ท่านขึ้นขี่ ท่านจึงลองเอามือลูบหลังม้า ม้าตัวนั้นไม่มีท่าทีจะขัดขืนหรือพยศดุจม้าป่าทั่วไป หลวงปู่จึงได้ขึ้นไปนั่งบนหลังของมันอย่างสะดวก ม้าขาวประหลาดตัวนั้น เมื่อเห็นว่าท่านได้นั่งบนหลังของมันดีแล้ว จึงวิ่งอย่างเต็มกำลังฝีเท้าไปทางทิศตะวันออก ท่านเองก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะพาไปที่ไหน แต่ท่านมีความรู้สึกว่าเย็นสบายจากสายลมที่สัมผัส ตลอดเส้นทางที่ม้าพาไปนั้น ดูราบรื่นไม่ขรุขระ และที่ทำให้ผู้นั่งอยู่บนหลังของมันสะเทือนเลยแม้แต่น้อย หลวงปู่ปล่อยให้มันพาไปที่ไหนก็ได้ตามแต่ใจของมัน แล้วแต่ความประสงค์ของมัน หลวงปู่เล่าว่าระยะทางที่ม้าขาวตัวนั้นพาท่านไป ดูไกลแสนไกล ในขณะเดียวกันบนเส้นทางที่ม้าขาวอ้วนพีและสวยงามตัวนั้น วิ่งผ่านไป หลวงปู่ได้มองเห็นตู้ใบหนึ่ง ในความรู้สึกของท่านเวลานั้น เหมือนกับว่าเป็นตู้พระไตรปิฎกซึ่งวิจิตรด้วยเงินสีขาว มีความสวยงามมาก ม้าตัวนั้นได้วิ่งเหยาะๆเข้าไปหยุดลงตรงหน้าตู้ โดยที่ท่านไม่ได้บังคับมันแต่ประการใด ท่านลงจากหลังม้าทันทีด้วยหวังจะเปิดดูตู้ใบนั้นว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง เมื่อท่านลงจากหลังม้า ม้าขาวตัวนั้นก็หายไปในฉับพลัน โดยที่ท่านเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปทางไหน หลวงปู่ได้เดินเข้าไปยังตู้พระไตรปิฎกที่อยู่สุดขอบปลายทุ่งกว้าง ยังไม่ทันที่หลวงปู่จะเปิดตู้พระไตรปิฎกดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ท่านก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพอดี การเกิดสุบินนิมิตเช่นนี้ เหมือนเป็นลางบอกเหตุ ถึงเหตุการณ์ข้างหน้า บนเส้นทางธรรมของท่านจะต้องมีอุปสรรคมากมาย แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ ด้วยความเพียรพยายาม เมื่อท่านรู้เช่นนี้ จึงใช้ความวิริยะอุตสาหะอย่างเต็มที่ เพื่อจะก้าวเดินต่อไปด้วยความเข้มแข็งอดทน และถือเอาบทพุทโธเป็นเครื่องบริกรรมในทุกอิริยาบถต่างๆ และยึดถือธรรมคือการออกเที่ยวธุดงควัตรที่ท่านได้ศึกษาเป็นประจำด้วยความรักสงวนอย่างยิ่ง ตลอดนับตั้งแต่ท่านได้อุปสมบทมา ได้แก่ ถือผ้าบังสกุลเป็นวัตร ไม่รับคหปติจีวรที่เขาถวายด้วยมือหนึ่ง บิณฑบาตประจำไม่ลดละเว้น เฉพาะวันที่ไม่ฉันเลยก็ไม่ไปหนึ่ง ไม่รับอาหารที่ตามมาส่งทีหลัง คือรับเฉพาะที่ได้มาในบาตรหนึ่ง ฉันมื้อเดียวคือฉันวันละหน ไม่มีอาหารว่างใดๆที่เป็นอามิสเข้ามาปะปนในวันนั้นๆหนึ่ง ฉันอาหารในบาตรคือภาชนะใบเดียวเป็นวัตรหนึ่ง อยู่ในป่าเป็นวัตร คือเที่ยวอยู่ตามร่มไม้บ้าง ในป่าธรรมดา ในภูเขาบ้าง หุบเขาบ้าง ในเงื้อมผาบ้าง ถือผ้าไตรจีวรเป็นวัตร คือมีผ้าสามผืน ได้แก่ผ้าสังฆาติ จีวร สบง เว้นผ้าอาบน้ำฝนที่มีความจำเป็น ทั้ง7ข้อนี้ท่านปฏิบัติมาเป็นประจำจนติดเป็นนิสัย ยากที่พระองค์ใดจะทำได้ในสมัยปัจจุบัน หลวงปู่มั่นท่านเป็นคนไม่หลอกแหละ เวลาทำอะไรท่านทำจริงจัง สิ่งที่ท่านต้องการคือแดนของการหลุดพ้นอย่างเต็มใจ ในอิริยาบถต่างๆ เต็มไปด้วยความภาคเพียรเพื่อดับและถอดถอนกิเลสที่อยู่ภายใน ท่านจึงไม่มีความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมประการใด การปฏิบัติธรรมของหลวงปู่มั่นดำเนินมาเรื่อยๆด้วยความวิริยะอุตสาหะอย่างยิ่งยวด ฟาดฟันต่อสู้กับกิเลสอย่างถึงพริกถึงขิงเสมอมา